It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ ตอนนี้นะครับผมทุกท่านก็คงกำลังเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมผมก็มีข่าวใหม่ข่าวที่หลายๆ คนเนี่ยนึกไม่ถึงนะครับผมแต่คิดว่ามันน่าจะมีมานานแล้ว แต่วันนี้นะครับผมก็มีการยืนยันมาแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนะครับตอนนี้เกม League of Legends Wild Rift ได้มีแฮ็กเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งแฮ็กที่ว่านะครับผมก็คือแฮ็กสำหรับการเปิด map นั่นเอง ซึ่งความเลวร้ายของแฮ็กตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือมันจะทำการเปิดตำแหน่งหมดเลยนะครับผมซึ่งพูดตรงๆว่ามันคือเรื่องที่เลวร้ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกม MOBA เพราะการที่เรารู้ตำแหน่งของศัตรูเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนการเล่นเกมได้ทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าไม่ว่าศัตรูจะไปไหนนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยรู้หมดเลยนะครับรวมถึงบางตัวเนี่ยก็จะโกงไปเลยอย่างอาทิเช่นอย่าง Blitzcrank เนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ว่าศัตรูหลบอยู่ตรงนี้นะเราก็สามารถเข้าไปทำการ hook ได้อย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดบาปมากๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คาดเดารวมถึงตัวผมเองนะครับผมก็รู้สึกว่าตัวโปรแกรม Hack Map ครั้งนี้นะครับผมน่าจะมาจากประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งขอบอกเลยนะครับผมว่านี่คือเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม การทำแบบนี้นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมากๆในวงการเกม ซึ่งถามว่าเอาเขาไม่กลัวการแบนเหรอพี่ คือตอนนี้ต้องเข้าใจนะครับผมว่าตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ยยังไม่มีการเปิดให้เล่นนะครับซึ่งการที่เราเห็นคนจีนเข้ามาเล่นได้เนี่ยเกิดจากการที่เขามุดต่างประเทศมานะครับอาจจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเขามุด วี พี เอ็น มา ดังนั้นนะครับผมเขาก็รู้สึกไม่เสียดายหรอกครับผมเพราะว่าในที่สุดแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะกลับไปเล่นเซิร์ฟปกติของเขาอยู่ดี แล้วก็ยังมีคำถามไหมครับว่าเอ้าพี่ทำอย่างนี้แล้วไม่กลัวโดนแบนเหรอมันแบนถึง ไอ พี เครื่องไม่ใช่เหรอส่วนตัวพี่คิดว่านะครับถ้าเกิดเขาสามารถแฮ็กระบบเกมได้ขนาดนี้การที่เขาสามารถกลับมาทำให้ระบบมันสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกนะครับผมดังนั้นคนจำพวกนี้เขาไม่แคร์เขาไม่สนใจอะไรเลยครับสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับนั่นก็คือการที่เรา report ตัวเกมไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นคนนี้มีความสงสัยว่าน่าจะมีการมอง map อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องทำการ report ไปรวมถึงการภาวนานะครับผมทำให้ตัวโปรแกรมโกงนี้หายไปโดยเร็วนะครับแต่อย่างที่ว่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวโปรแกรมโกงนี้นะครับผมก็เข้าตากรรมการแล้วเรียบร้อยนะครับผมทาง Riot ได้รับรู้แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้ตัวโปรแกรมแฮกนี้ก็จะหายไปโดยเวลาอันใกล้นี้นะครับใครที่คิดมากอยู่เกี่ยวกับเรื่องของตัวโปรแกรมนี้นะครับผมก็สบายใจไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยทาง Riot เนี่ยกำลังทำการแก้ไขแล้วก็จัดการกับคนโกงพวกนี้นะครับซึ่งสำหรับผมถือว่าเป็นวิธีการที่เลวระยำต่ำช้ามากๆเลยนะครับผมสำหรับการที่มีการสร้างโปรแกรมพวกนี้ขึ้นมาหรือว่าเป็นการใช้งานโปรแกรมพวกนี้นะครับยังไงก็ต้องรอดูนะครับผมว่าตัวเกมนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงทาง Riot จะแก้ไขปัญหานี้ได้เร็วมากแค่ไหนนะครับและผมก็มีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับผมมาบอกเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมจะมีระบบเลือกตำแหน่งนะฮะหรือว่าเป็นการล็อกตำแหน่งก่อนที่จะเข้าไปในเกมนั่นเองซึ่งระบบนี้นะครับผมก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกตำแหน่งได้นะครับว่า เราเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเล่นตำแหน่งไหนนะครับข้อดีของมันนะครับจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรับรู้เลยว่าเฮ้ยเราจะได้เล่นตำแหน่งนี้นะนั่นนู่นนี่นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้งห้าตำแหน่งเลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนรวมถึงมีตำแหน่งสำรองให้ด้วยนะครับก็คือเลือกตำแหน่งหลักที่เราจะลงหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็เลือกตำแหน่งรองที่เราจะลงนะครับสมมุติว่าเราไม่ได้หลักอย่างน้อยๆเราก็อาจจะได้รองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมคุณฮิเดโอะฮิคิดะนะครับผมซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของทาง Riot เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยกำลังจัดการแล้วก็ทำการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบนี้อยู่ซึ่งถือว่าชัดเจนแล้วนะครับผมว่าระบบนี้เนี่ยจะเข้ามาสู่เกม League of Legends Wild Rift อย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งคำถามถามว่าพี่แล้วจะมาเมื่อไหร่ล่ะก็ตอบเลยนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นช่วง patch หน้าก็ได้นะฮะใครจะรู้อันนั้นคือกรณีที่เร็วสุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ช้าสุดเนี่ยอาจจะเป็น patch ต่อไปก็ได้นะครับผมและข่าวต่อไปนะครับนั่นก็คือตอนนี้กระแสของเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยเป็นอะไรที่ดังมากๆเลยนะครับถึงขนาดว่า pro player จากเกม rov ตอนนี้นะครับผมซึ่งเป็นผู้เล่นจากทีม EVOS Esports ชื่อว่า Rush นะครับซึ่งเป็น pro player ของเกม rov เนี่ยเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับผมทำการประกาศเลิกเดินบนเส้นทางของ rov ซึ่งจะมีคำถามมามากมายนะครับว่าเกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรแต่ทุกคนนะครับก็พอจะเดาได้แล้วครับผมว่าตอนนี้ Rush นะครับผมจะทำการเดินทางไปเล่นเกม League of Legends Wild Rift อย่างแน่นอนซึ่งกรณีนี้นะครับผมเกิดจากเพื่อนของคุณ Rush เองนะครับผมนั่นคือคุณซันและฮักได้ทำการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอให้รู้ว่าอาจจะโยกย้ายไปเล่นเกม MOBA มือถืออย่าง lol Wild Rift ก็ได้นะครับรวมถึงมี pro player หลายๆคนในประเทศไทยนะครับก็เริ่มที่จะทำการย้ายมาอยู่เกม League of Legends Wild Rift แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมเพราะว่าจะทำให้วงการของเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยขยายเติบโตไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเกม League of Legends เนี่ยจะสามารถดึงผู้เล่นรวมถึงเหล่า pro player จากเกมอื่นได้มากสักแค่ไหนนะครับยังไงก็ขอทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้เกม League of Legends Wild Rift และอยู่ในสังคมที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตฝากอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือตอนนี้นะครับผมจะมีกิจกรรมของทาง Riot นะครับผมได้ทำการบุกไปที่กรุงเทพโดยที่จะมีร้านค้า Honey Food นะครับผมบุกไปทั่วกรุงเทพเลยโดยจะจัดทั้งหมดห้าวันนะครับนั่นก็คือวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับผมที่สามย่านมิตรทาวน์ตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับผมตลาดนัดรถไฟนะครับตรงรัชดาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับผมตลาดนัด เจ เจ กินตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับผมก็สยามสแควร์ตอน สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มเลยและวันที่สิบห้าวันสุดท้ายนะครับผมก็เป็นที่ The Circle นะครับผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มเหมือนกันซึ่งผมนะครับผมก็จะไปทั้งหมดสี่วันนะฮะนั่นคือวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าเลยถ้าเกิดว่าใครไปนะครับผมก็สามารถไปเจอไปทักทายกันได้นะครับผมมาพูดคุยกันแล้วก็มาทำความรู้จักกันมากกว่าเดิมเนาะยังไงก็ขอทุกท่านมากันเยอะๆนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆสอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยหรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกมมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆหรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า